ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
เอาไปได้มันจะทำผุ่นบัน เอา เอาสร้างภาพ งามบ่ อืม โอ้ยสร้างภาพมาหลายค่ะจ๊ะ อันยังมานั่งไหมมานั่งนี่บ่นั่งริมสระนี่ นั่งเอาขาย้อนน้ำบ่ เอาเอางั้นมานั่งตรงนี้สิมานั่งตรงนี้ เมฟดูอยู่ไม่ตกค่ะเอางั้นก็มานั่งตรงนี้ โดดจะยางไปจังสันมันสิตก อ่ะไปนั่งนั่งตรงนี้โตพาน้องไปนั่งหันนั่งมุมนั่น
นี่นั่งแบบนี้นั่ง
นั่ง นั่งเหมือนพี่โต้เลยไป นั่งเดี๋ยวพี่โต้ถ่ายให้
เรื่องถอดหมวกน้ำเลื่อนน้ำผักน้ำผักกับถอดหมวกน้ำ
อืม ได้ปะ
เออถอดเออถอดกันไหนเออเออ
มันไม่ตกไม่ตกค่ะเอาวางไว้เลย
ก็ได้ไหมก็ได้ก็ได้
เอาไปถ่ายเอาเอางามๆ
เอาสักมา
เอาเอาหมวกมาเอาหมวกมาเดี๋ยวเดี๋ยวอ้วนถือหมวกให้ค่ะโอเค เอาพี่โต้เอาสวยๆเด้อ เงยเงยมองมองบนฟ้าด้วยเงย เออเอาเฮ็ดตาเฮ็ดตา สวยไหมพี่โต้ขอดูหน่อยสิ
โอ้เขาเป็นอะไรเนี่ย
อืม สวยไหมสวยไหม เอาอีกสิไปเอากล่องอีหยังก่อน เอาถ่ายใส่ เออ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 น้องมามา ทำไมน้องไม่มาล่ะนั่นเดี๋ยวเดินเอง เอาเอาให้น้องเอา เอาดีท้องให้น้องถือ เอาถือเอามานั่งลง เอานู่นจะยืนเหรอคะ บอบอเอาทีละอย่างเอาทีละอย่างมาแม่ถือคีบไปค่ะ อ่าเอายืน อ่านั่งลงนั่งลงจับดอกไม้ก็ได้นั่งไหม เออถือกล่องด้วยถือกล่องด้วย เออเอากล่องตั้งนี่ดีเฟิร์สเฟิร์สจับกล่องให้น้องตั้งนี่ดี อ่าเอาเด็ดดอกไม้ อ่าแล้วก็เด็ดดอกไม้แล้วก็ยื่นมาให้พี่โต้สิคะ ยื่นดอกไม้ไหมพี่โต้ ยื่นดอกไม้มาทางพี่โต้ อ่ะดึงให้ดอกนึงยื่นดอกไม้มาทางกล่องพี่เด้อ ยื่นดอกไม้มาทางกล่องพี่เด้อ เออถือการมัน อ่ะอ่ะ จะฝ้าเบ็ดจะฝ้าเด็ดอ่ะมันมามายื่นดอกไม้มาทางพี่โต้ที่บอบอใส่หูให้น้องยื่นมา
บอยาแปม
อ่ะยื่นดอกไม้มาทางพี่โต้พี่ ยื่นดอกไม้มายื่นใส่กล้องอ่ะแป๊บถอยออกซะก่อนไม่นั่งกับเราต้องนั่งกับอันนั้นด้วยค่ะเราต้องนั่งกับสินค้าเราด้วย แล้วก็ยื่นดอกไม้มาให้พี่โต้ ยิ้มสวยๆ เห็นหัวน้องบ่ล่ะลูก อ่ะอ่ะอ่ะเอาไหมเอาไหม เอาสวยๆเด้อพี่โตอ่ะยื่นดอกไม้มาค่ะ ยื่นดอกไม้มาให้พี่โต เอา เขินพี่แทนเหรอคะเอาไปนั่งไปนั่งกับกล่องดีท็อกค่ะ โอ้ยได้หรือยังพี่โต สวยไหมรูปนะขอดูรูปหน่อย
มันเป็นแบบนี้อ่ะ มันงาม
บ่เห็นหน้าน้องเอาไหม
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ